บุพการีนะคะดูแลไม่ว่าจะในเรื่องของอาหารการกินสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆมันมีองค์ประกอบหลายด้านนะคะการที่จะทำให้เรา เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุยืนแล้วก็มีคุณภาพนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของ การอะไรอะ ชีวิตหลังที่เรามีเกษียณเนาะคือเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพแล้วก็แข็งแรงไม่เป็นภาระของคนอื่นนะคะก็ขออวยพรนะคะให้คุณตาเนี่ยค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างน้อย110 ปีอย่างที่พวกเรา มุ่งหวังนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจอย่างหนึ่งให้กับคุณตาพุทธนะคะที่ได้รับโล่นะคะถือว่าเป็นโล่พระราชทานของสมเด็จย่าของพวกเรานะคะที่ท่านก็ได้ มีปณิธานในการที่จะให้ผู้สูงอายุเนี่ยค่ะได้ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรานะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อที่จะอยู่ให้ได้รับโล่นะคะ <laughs> ค่ะก็ขอบคุณทางพื้นที่เป็นอย่างสูงนะคะที่ได้กรุณาจัดพิธีให้ในวันนี้ค่ะแล้วก็ ที่สำคัญก็คณะกรรมการ บริหารนะคะสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุนะคะที่ได้มีการมาตั้งแต่สำรวจนะคะสำรวจติดตามแล้วก็ลงเยี่ยมเยือนนะคะก็ถือว่าท่านเหล่านี้ก็เป็นบุคลากรที่ สำคัญนะคะในการให้ขวัญกำลังใจกับผู้สูงอายุนะคะเดี๋ยวท่านก็จะไปอีกหลายแห่งนะค่ะสำหรับดิฉันเองก็มีที่ จะ อวยพรคุณตาแล้วก็ขอบคุณทางผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะเป็นอย่างสูงในครั้งนี้ค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ